สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวเหล้าแบบไม่ธรรมดา เพราะว่าวันนี้เราจะทำอะไรไหม
ค็อกเทลค่ะ
ทำค็อกเทลจากเหล้า Hemingway ค่ะ
ตอนนี้เราใส่น้ำแข็งลงไปในนี้ละ เดี๋ยวเราจะลองทำให้นาเดียเป็นคนชิม นาเดียเอามะนาวมา
คือมีดอยู่ไหนอ่ะ
เราจะใส่เราไปแค่ฝาเดียวนะ ต่อไปนะคะที่เราจะใส่ก็คือตัวน้ำผึ้งดอยคำลงไปนิดนึง สตรอเบอรี่ทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่านะ
มันเป็นกลิ่นผลไม้ปะ
ใช่ใช่แล้วก็มะนาวสองซี่บีบลงไปเลย ไม่ถ้าเราลงคลิปอะมันจะแบน มารีบมารีบใส่มาปึ๊บเป็นมะนาวสองก็คือเหล้าหนึ่งฝา น้ำผึ้งนะคะ น้ำสตรอเบอรี่ แล้วก็มะนาวสองซี่
And every day's a dream when I'm carrying your love with me.
I'm carrying your love with me.
ปึ๊บเสร็จแล้วนะคะ นี่คือค็อกเทลที่มายลองทำจากเหล้าเฮมิงเวย์ให้นาเดียชิม
มา อร่อย อร่อยอร่อยชิม
เอาดีๆดีๆ
อร่อย อร่อย
อร่อยจริง
อร่อยจริง
กินง่ายมากนี่ถือว่าผ่าน
ถือว่า challenge นี้สำเร็จไหม
complete ค่ะ
complete จบ